มีคนไม่ทัน มีคนไม่ทัน หู อุ้ยแสบหูเลย แสบหูเลย ตาหูจมูกปาก ตาหูจมูกปากถูกถูก เช็คคนผิด เช็คคนผิด ไป คาง ใครมีคางไหมฟิลเลอร์คุณอยู่หรือเปล่า หนึ่งสองสาม จมูก ตา หู จมูก ปาก ไหล่ shoulder finger อ่าเธอสอบภาษาอังกฤษ English กันสักหน่อย ทีนี้หนูเรียนมาน้อย หนูก็รู้แค่ตา อยู่แค่ shoulder กับ finger เท่านั้นแหละ ศอก ศอกไม่เห็น หางตา หัวตา ปลายจมูก ดั้ง โอเคเอาว่าสติก็ยังอยู่ครบกันอยู่นะคะ